อัตลักษณ์ของชิการากิคือย่อยสลายใช่ไหม ถ้าใครดูอนิเมะ My Hero ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก มาแล้วก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วอัตลักษณ์ย่อยสลายนั้นไม่ใช่อัตลักษณ์ที่แท้จริงของชิการาคิ หากแต่ว่าถูกคนที่คุณก็รู้ว่าใคร All for One คนเลวคนเดิม ดึงยีนที่มีอัตลักษณ์จริงออกไปก่อน ตั้งแต่ที่อัตลักษณ์ยังไม่ทันได้แสดงออกมาเลย แล้วนำอัตลักษณ์ย่อยสลายซึ่งจริงๆแล้วมันคืออัตลักษณ์ก๊อปเกรด เอ ของอัตลักษณ์ทำลายและสร้างใหม่ของจิซากิไคหรือโอเวอร์ฮอลที่เป็นเด็กในศูนย์เด็กกำพร้าของดรอูจิโกะที่ถอดส่วนที่สร้างใหม่ออก เหลือไว้แต่เพียงการทำลายและนำไปใส่ให้ชิการากิตั้งแต่ยังเด็ก แล้วอัตลักษณ์ที่แท้จริงของชิการากิคืออะไร อัตลักษณ์จริงๆของเขาคืออัตลักษณ์ผลักอากาศที่พัฒนามาจากอัตลักษณ์ลอยตัวของคุณย่านานะของเขานั่นเองครับ จริงๆเจ้าตัวใช้ไปหลายครั้งแล้วนะ จากหลายๆฉาก แต่ก็ไม่ได้รู้เลย ข้อมูลส่วนนี้ไม่ได้มีอยู่ในมังงะนะครับ แต่เป็นส่วนเสริมที่อาจารย์โคเฮมาไล่ตอบให้ย้อนหลังกับพวกข้อมูลบางส่วนที่ยังไม่ได้เฉลยครับ ใครดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ เจ้า